สวัสดีครับ สบายดีทุกท่านนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี พลังบวก ทั้งประเทศไทย และพี่น้องฝั่งลาว แล้วก็พี่น้องทั่วโลกนะครับที่เป็นพลังบวกทุกคนนะครับ เมื่อวานไปภาคใต้มานะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ วันนี้ก็เลยมาออกกำลังกายนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงนะครับเขาบอกว่าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยจะไม่แก่เร็วนะครับ ก็ลองดูนะนะครับ กินอาหารดีสุขภาพดีนะครับ ก็ไม่แก่นะครับ อารมณ์ดีด้วยนะครับ ไม่ต้องเครียดนะ พี่น้องพลังบวกเราไม่ต้องเครียดนะทำใจสบายสบายนะครับ ก็เชียร์เพลงน้องคำหล่านะครับ กอดใจให้ลาแน่นะครับ แล้วก็อีกซิงเกิลหนึ่งนะครับ ก็จะตามมาเนาะ ก็ดีใจด้วยที่เราได้ สี่แสน วิวนะ โดยเฉพาะกลุ่มพลังบวกกลุ่มเล็กๆเนี่ยนะครับ ท้าทายสังคมนะครับ ก็ทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่กล้าทำนะ พวกเรากล้าสุดยอดสุดยอดนะครับ ก็ต้องเชียร์กันนะครับหนุนศิลปินที่เขาบอกว่าไม่ดังเสียงไหล เราก็หนุนนะครับ ผลักดันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าความมหัศจรรย์ของพลังบวกเนาะ ซึ่งมันมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกคนนะครับแม้เพื่อนๆเราหลายคนเริ่มตีจากเนาะ แต่เราก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไปแล้วก็ให้โชคดีนะ ก็ไปแล้วก็ไปดีเนาะ ไม่ต้องกลับมาให้ร้ายกันนะครับ จากกันด้วยดีเนาะนะครับ จากกันด้วยความรักจะดีกว่าเนาะ คิดถึงกันเมื่อไหร่ก็กลับมาเนาะ ไม่เป็นไร เราคนร่วมโลกนะครับ โกรธกันก็หายโกรธได้นะครับ เกลียดกันก็หายเกลียดได้นะครับ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนที่มีจิตใจสูงเนาะ จิตใจมีคุณธรรมนะครับ เราก็ต้องละเรื่องเหล่านี้ได้เนาะ เรื่องความโกรธความหลงทั้งหลายต้องละได้นะครับ อย่า อย่าเป็นผู้ดีจอมปลอมนะ พูดเอาดีนะครับ แต่สุดท้ายก็ ก็ไม่พ้นจากความ โมหะนะครับโท สะนะครับ เอาเป็นที่ตั้งนะครับ แต่พวกเราคิดว่า ไม่มีใครเป็นเนาะพวกพวกเราคิดดีนะครับ เมื่อวานก็ฟังป๋าลองพูดโอเคสุดยอดได้ใจนะครับ ถ้าเรา มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผลักดันสิ่งดีๆไปก็ ก็จะทำให้เรา มีความสุขเนาะ คือการทำเรื่องบันเทิงเนี่ยอย่าเครียดอย่าเครียด บันเทิงคือการสนุกสนานนะครับ การผลักดันศิลปินเนี่ย ก็เพื่อความบันเทิงอ่ะนะครับไม่ใช่ เพื่ออะไรไม่รู้มาทะเลาะเบาะแว้งกันไร้สาระนะครับ นะครับ พวกเราก็ ตั้งสตินะครับก้าวต่อไปเดินต่อไปเนาะ พรุ่งนี้ก็ เราก็จะได้เห็นน้องคำหล่า แม่นกน้อยนะครับ ขึ้น เป็นศิลปินรับเชิญกับ วง ขวัญใจแฟนๆนะครับแมน จักรพันธ์นะครับ วงนี้ก็เป็นวงที่ดังนะครับซึ่ง เดิมแมนจักรพันธ์เขาก็อยู่วงระเบียบวาทศิลป์นะครับถือว่าเป็นพระเอก ยอดฮิตขวัญใจแฟนๆอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ น้องคำหลากับแม่นกน้อยได้คือ ได้มีโอกาสขึ้นร่วมกันนะครับเพื่อ โชว์ศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ให้กับพวกเรานะครับได้ได้ดูได้ชมนะครับ ไอ้พวกที่มาดราม่งดราม่านะครับ พวกนี้ก็ถือว่า มีโมหคติ จิตใจอิจ อิจฉานะครับ ไม่รู้จักจบจักสิ้นนะครับ ไม่รู้จะสร้างเวรสร้างกรรมไปถึงไหนนะ นะครับ คงตกนรกหมกไหม้มั่งถึงได้หยุดถึงจะได้หยุดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาคิดว่าเขาทำดี ก็ทำนะครับ ก็ทำ แต่ ถ้าเกินไปก็ ก็ต้องหาวิธีหยุดนะ <coughs> พวกเราก็ไม่ควรไม่ควรปล่อยจน ไม่โต้ตอบนะ หยุดบางครั้งก็หยุด ซะบ้างนะครับเพราะว่าบางที มันลามปามจนเกินเหตุ นะครับจนเกินไป ครับ บ้านเมืองมันก็มีขื่อมีแปรเนาะ ครับ อย่างป้ารองท่านพูดเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ถึงเวลาจำเป็นต้องใช้กฎหมายก็ต้องใช้นะครับ พวกเราที่เป็น เอฟ ซี เนี่ย ของน้องคำหลา การที่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งมาว่าน้องคำหล่านะครับ มันก็เหมือนว่าพวก เอฟ ซี ที่เราเชียร์ด้วยนะครับ เหมือนกับถ้าบอกว่าน้องไม่ดีก็แสดงว่าพวกเราไม่ดีด้วยนะ อันนี้คิดดีๆนะ แสดงว่าทั้งรู้ว่าเขาไม่ดี ก็ยังเชียร์เขา แสดงว่า ไม่ดีนะ เขาจะตีความหมายว่าพวกเราเป็นคนไม่ดีนะครับ แต่ก็ก็ไม่เป็นไร ก็ แล้วแต่จะคิดเนาะ เราก็เดินของเราต่อไปนะครับ เป้าหมายของเรามันไกลกว่านะ แล้วก็ มีนาเราก็จะได้ชื่นชมกับรางวัล กินนารีทองคำใช่ไหมครับ ซึ่งน้องคำหล่ากับแม่นกน้อยก็ ก็จะไปร่วมกันรับรางวัลนี้ครับ มันมีบางช่องที่ไปด้อยค่ารางวัลนี้นะครับ ผมว่า ถึงเวลาก็จัดการนะครับ เพราะว่า มันเลยขอบเขต มันเกินเขต เกินเส้นแดงไปแล้วนะครับ ไปละลาบละล้วงรางวัลชั้นสูงของเขานะครับ ซึ่งศิลปินทั่วประเทศเขาได้รับกัน คนกลุ่มนี้ก็ควรที่จะ ได้รับการประณามนะ อย่างเหมือนวันนี้นะครับ ก็ คนที่รัก ในความ ภักดีก็แสดงพลังเนาะ แล้วก็กลุ่มคนที่ คิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองต่อสถาบัน ก็ถูกประณามนะครับ เราก็ก็ก็เหมือนกัน คนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มไม่ดี นะครับ ไม่รู้จักจบจากสิ้นในเรื่องการดราม่าเรื่องชั่วๆเนี่ยนะครับ ถึงเวลาก็ต้องหยุด จะด้วยวิธีใดใดนั่นก็ก็ค่อยก็ค่อยๆดูพิจารณากันไปนะครับ เมื่อมันเลยขีดแดงมันขีดจำกัดนะผมว่า เราก็ควร พิจารณาไตร่ตรอง ผมว่าพวกเรา อาจจะมาประชุมกัน หรือซูมกันนี่แหละว่า เราจะจัดการคนไหนดีก็ลงขันกัน นะเหมือนกับ ที่เราเชียร์น้องคำหล่านี่แหละให้พวงมาลัยน้องคำหล่า สักวันหนึ่งเราก็มานั่งคุยกันว่าอ่ะ เราจะจัดการสักช่องหนึ่งเชือดไก่ให้ลิงดูนะครับ ก็มาลงขันกันสัก คนละร้อยสองร้อยเนี่ยแหละเหมือนซื้อบัตรซื้อปี้นี่แหละ ก็ไปแจ้งความนะครับ ถ้าจะมีทนายก็เอาเงินนี่แหละให้ทนายเขาไปจัดการไป นะครับ จะได้รู้สึก ซะบ้างนะครับ อันนี้ผม ถ้าทำก็คนหนึ่งก็จะร่วมลงขันนะเพียงแค่ว่ามีใครก็ ก็ช่วยเป็น หลักหน่อยช่วยจัดการนะครับ หรือป๋าลองจัดจัดการก็ก็ทำเนาะนะครับ ที่เขาทำมันผิดอยู่แล้ว เรื่อง กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับการออกสื่อ การกล่าวหาให้ร้ายคนอื่นโดยผ่านสื่อนะครับ มันโดนอยู่แล้วนะครับ มันมีกฎหมายคุ้มครองสิทธิของคนอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าใครอยากจะมาพูดมาด่าคน ไปเรื่อยเปื่อยเนาะอันนี้ก็ ก็ พูดให้ให้เป็นแนวไว้ก่อนเนาะ เพื่อเราถึงเวลาเรา เอ่อสงบสักวันหนึ่งเราก็มานั่งคุยกันนะ ว่า เพราะว่าเราไม่เคยด่าใครไงเราไม่เคยไปดูถูกใครไง ทำไมเราต้องให้คนเหล่านี้มาดูถูกเรา เป็นวันๆทุกวันด้วยแล้วทำไมเราจะให้คนเหล่านี้มาดูถูก ศิลปินที่เรากำลังเชียร์อยู่นะครับเราก็ต้องปกป้องเขานะครับ เขาอาจจะไม่มีกำลังพอที่จะ ไปสู้รบปรบมือกับคนเหล่านี้นะครับเพราะว่า คนเหล่านี้มันดูมันเถื่อนๆทั้งนั้นนะครับ วาจาก็เถื่อนก้าวร้าวภาษาก็ไม่สุภาพ นะครับเหมือนกับสัตว์นรกอะไรสักอย่างนะครับที่ผุดขึ้นมาแล้วก็ ไม่รู้จักชั่วดีนะครับ อันนี้ก็ ก็พูดหนักๆหน่อยวันนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับไปเชียร์กันนะใครยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ ก็ซื้อนะ ผมซื้อเรียบร้อยแล้วครับโอนเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ก็ ก็จะเข้าดูกลุ่มปิดด้วยนะครับ ให้กำลังใจกันเชียร์กันนะครับ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ ค่อยๆนะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆนวดนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ก็เหมือนเดิมครับก็อวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะใครคิดดีทำดีก็ ก็ให้ มีชีวิตที่ดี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 และดียิ่งขึ้นนะครับ ดับเบิลดีเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็ เป็นวันที่ ทุกคนไทย เป็นวันเสี่ยงโชคด้วยนะใคร จะเสี่ยงโชคก็ก็ ก็เชิญเนาะ ถ้า ใครเสี่ยงก็อวยพรให้มีโชคมีลาภกันแล้วกันนะครับ ก็ ให้รวยๆกันทั่วหน้านะครับเราจะได้มีเงินมีทอง มาสนับสนุนน้องๆพวกเรานะครับให้ เป็นศิลปินที่ดีนะครับพวกเราก็จะได้มีความสุขเข้าไปฟังเพลงเข้าไปดูการแสดงน้องๆเขานะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ ร่ำๆรวยๆนะครับครอบครัวอยู่ดีมีสุขทุกคน คิดดีทำดีไม่มีจนนะครับ นะครับก็ขอ สวัสดีทุกท่านนะครับก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ